มาเล่นเกมทายใจว่าคนที่ห่างกันไปจะวนกลับมาไหมนะ ยังนึกถึงวันนั้นวันที่เราหัวเราะด้วยกันไม่เคยลืมรอยยิ้มของเธอสักครั้งนะครับ หลายคนคงมีความรู้สึกคิดถึงใครบางคนที่เคยคบหรือว่าคนคุยกันอะไรใช่ไหมครับ วันนี้ครับผมมีเกมทายใจมาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันว่า คนที่ห่างกันไปนั้นเขาจะวนกลับมาหาเราไหมนะครับ กติกาง่ายๆเลย เพียงเลือกช่อดอกไม้1ช่อจาก3ช่อนี้ย้ำว่าต้องเลือกแค่1ช่อนะครับ ช่อดอกไม้ช่อที่1กลับมาอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ กลับมาแต่เรารู้สึกเหนื่อยมากๆ หรือมีคำถามให้กับตัวเองตลอดว่าเราจะเอายังไงต่อดี ช่อดอกไม้ช่อที่2เขากลับมามีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้ง แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะ กลับมาแค่เรื่องนั้น ติดต่อเราแค่ตอนเหงาอยากเจอแค่นั้น ช่อดอกไม้ช่อที่3เขาไม่กลับมาแล้วจ้า เลิกกันแบบไม่ค่อยดีมากๆ พังมากๆ แต่ก็มีการบล็อก แต่ก็มีการปลดบล็อก แต่ก็ไม่ได้กลับมาคบ มาคุยกันทำใจแล้วหาใหม่เถอะนะครับ เอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าช่อดอกไม้ช่อที่เท่าไหร่นะครับ เขาไม่กลับมาแล้ว เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม